ได้ได้ได้ สามทุ่มครึ่งแล้ว ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณกำลังใจ ที่มีให้กัน ช่วยไม่ได้ครับ แต่ว่าอ๋อไม่ใช่ช่วยได้หมายถึงว่า ครับผม แต่ขอบคุณขอบคุณมาก ก็เวลาทำให้เราโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่ขึ้น เราต้องผ่านไปให้ได้ ชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าชีวิตง่ายก็ไม่สนุก สรุปอะไรเหรอ ไม่เป็นไรเลย สบายดีมาก ยิ้มสู้ ทำงานที่เรารักอย่างมีความสุข เมื่อวานไปเมื่อวานไป เข้าไปออฟฟิศวันแรก โอ้ตั้งใจอ่านกัน มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากนะครับ คือพอเราบวชมาปุ๊บเนี่ยเราก็ เราเข้าไปที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนจะมีบางคนที่เราแบบไม่ค่อยอยากเจอเขาอะไรเงี้ยเราก็จะแบบค่อยๆสวัสดีบางคนอะไรเงี้ยแต่เมื่อวานคือผมรู้สึกว่า มันมีความสุขที่ได้ไปอ่ะเออแบบเฮ้ยความรู้สึกมันเปลี่ยนเลยนะคือเราก็ไปแบบตะโกนดังทั้งทั้งห้องออฟฟิศเลย สวัสดีปีใหม่ครับเอาบุญมาฝากครับนึกออกปะ แล้วมันกลายว่าเรา เราอยากไปทำงานทุกวันอ่ะคือเมื่อก่อนจะมีบางวันที่เรา ไม่ค่อยอยากเข้าออฟฟิศบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราคิดบวกว่าเออเรา ใครจะไม่ดีกับเราก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเราเราก็ดีกับเขาพอยิ้มให้เขาพอ แล้วมันก็จะมีความสุขเอง ก็อันนี้ก็มาแชร์กันเผื่อบางทีเราไปทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีเราเจอใครก็ตามที่เรา รู้สึกไม่ดีกับเขาอะไรเงี้ยอย่าไปคิดไม่ดีกับเขาเลยฮะ นะครับคิดบวกดีกว่า เราจะได้มีความสุขในการทำงาน ก็ตั้งใจทำงานทำทุกวันให้ดีที่สุด อดีตที่ผ่านมาก็ บางทีเราแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็พยายามทำทุกวันให้ดีที่สุดแล้วกัน ดีใจที่มาเจอกันครับวันนี้คิดถึงมากวันนี้นัดเอง แล้วก็ตอนแรกก็กลัวว่าแบบเพราะว่าเขามีสัญญาไงของของ ที่ตกลงกันไว้กับทางคินว่ามาทานหนึ่งครั้ง นะครับแต่ว่าผมก็ขอนอกรอบเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีครั้งหนึ่งนะก็เลยมาเจอกันอีก ไม่คิดถึงได้เจอนาน อยากเจอทุกคนนะครับคิดถึงก็เลยมาหากินข้าวด้วยกัน คิดถึงป่ะ
คิดถึง
นะ จับมือไปด้วยกันนะ จับมือไปด้วยกันนะ
โอเค
มีอะไรก็ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนะครับผม อะไรนะ เป็นไรอ่ะ ไม่ซึ้งวันนี้ไม่ซึ้งวันนี้แบบ ไม่มีซึ้งแล้ว มีแล้วโตแล้วครับ โอเค
ขอบคุณน้องกันนะคะที่ที่ช่วยช่วย ภาคใต้ด้วยนะ
ครับผมก็เดี๋ยวมีโอกาสช่วยเหลือภาคใต้ก็ด้วยกันนะครับผมเพราะว่าที่นั่นก็ลำบากเยอะเหมือนกันก็ มีโอกาสก็อยากไป ลงพื้นที่เหมือนกัน ถนัดอยู่แล้วเรื่องเรื่องน้ำท่วม ครับขอบคุณมากครับกลับบ้านกันดีๆปลอดภัยนะครับทุกคนสวัสดีครับ กลับบ้านดีๆนะจ๊ะ